สตรอเบอรี่ใหม่ล่าสุดกะละแมแม่เกดกะละแมแคนดี้สำหรับใครที่รอขันติขยเยิ้มติดมาเติมสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวมีตะกร้าแล้วจะรีบมาบอกนะครับ กะละแมแคนดี้ก็คือกะละแมรสพวกว่ากะทิมะพร้าวต่างๆแล้วก็มาใส่แล้วเป็นเล็กๆเหรอครับไม่ใช่ครับเขาเป็นรสผลไม้ม่วงแบบนี้ไม่ใช่รสมันม่วงนะครับแต่เป็นรสบลูเบอร์รี่1แพ็คได้เยอะอยู่นะนี่ ทุกคน หอมบลูเบอร์รี่นะครับมีความหวานหอมของนมกะทิไม่เปรี้ยวนะแต่ว่ามันอร่อยอ่ะมันเป็น feel แบบบลูเบอร์รี่หวานๆหอมหนึบๆยืดๆอ่ะสีแดงรสอะไรอ่ะ สตรอเบอรี่ รสอะไรอ่ะสับปะรดเหรอ สับปะรดสีเขียวก็ไม่ใช่ใบเตยนะครับแต่เป็น กีวีเหรอส่วนตัวชอบสตรอเบอรี่กับกีวีทุกคนครับใครอยากลองนะครับถ้ามีตะกร้าจะปักไว้ให้ถ้าไม่มีจะแท็กช่องเกตไว้ให้ขอบคุณครับ